ชื่ออะไรนะ หน้าตาเนี่ย ที่หน้าตาเออหน้าตาปัญญาอ่อนอีกอะหน้าตาขี้เหร่ขี้เหร่ สมัยไหน ไม่เมื่อปีสองปีผ่านมาเอง ที่บอกต้องเลี้ยงมันต้องอะไรมัน อ๋อเฟอร์ เฟอร์บี้ อ่าบอลยาว
อ่าดูเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อก็สำหรับสร้างดีกับอีสามเป็นสิบสี่ครับยังเป็นสร้างดีครับนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ในครึ่งเวลาครับโอ้โหโอ้โหลูกนี้ไม่ดีครับ เบียร์ได้ขึ้นไปเทคครับ เอาเตะวืดอีกครับมิกโอ้โหนี่วืดหรือหลอกก็เอาเตะขึ้นมาไม่ดี
โอ้โหลงมาปั่นป่วนเลยครับตอนนี้สร้างดีได้ยิงครับอีกทีนึงครับหนุ่ยหลอก โอ้โหยิงเองเจ็บเองครับ
เอาน้ำให้เพื่อนได้เลยครับสร้างดีครับข้างสนามครับเอาน้ำให้
เข่าครับ
โอ้ยมีนิกกี้มันก็เอารูปมาใส่ปะ
เอาแล้วมาดูโอ้โหฟรีคิกระยะอันตรายเลยครับ กำแพงสามคนครับโอ้โหแล้วบาสเนี่ยมาขอยิงหรือเปล่าครับ เอาละบาสวิ่งมาเท้าขวายิงโอ้โหน้ำหนักนี่ต้องบอกว่าไม่ต้องห่วงเลยครับบาสครับ ซัดลูกนี้โดนคานเกือบบิ่นครับแม่
ขานงอครับ
ดีแล้วคานไม่บุกนะลูกนี้ แหมจะซัดแบบเหมือนโมโหใครมาครับ
ถือว่าแข็งแรงครับ
บาสเก็บได้แล้วจังหวะนี้ให้ขึ้นมาสวยครับตรงกลางครับเบียร์ อย่างไงครับ พยายามจะฝืนอยู่แล้วอุ้ยมาแล้วจี ลูกนี้ชัดเจนครับขอโทษกันด้วยครับ ก็จังหวะกระทบกระทั่งกันบ้างเล็กน้อยก็ขอโทษกันครับ
ฟรีคิกครับ โอ้โหอันตรายแล้วครับทีนี้สร้างดีครับต้องบอกว่าเจ้าแป๊ะหมายเลขยี่สิบหกเนี่ยยิงฟรีคิกเนี่ยค่อนข้างดีเช่นเดียวกันครับสไตล์คล้ายๆนะเจ้าบาสแล้วครับตอนนี้ต้องเลือกกำแพงมาถึงสี่คนนะครับไม่ประมาทแล้วครับ
โอ้โหยิงลูกนี้แม่ฉลับครับก็ยังไม่ผ่านตัวบล็อกครับจังหวะสุดท้ายฉลับออกข้างไปเลยครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครึ่งหลังนี่เอามิดครับเซนเตอร์ฮาล์ฟครับสำหรับอีสามเป็นซีเอาแล้วจ่ายบอลไม่ดีครับจังหวะนี้ โอ้ฉลับครับออกข้างครับเป็นอีสามเป็นสี่ได้ทุ่มครับ
ใครมันไม่เอาใบเหลืองลงไปอ่ะต้น แล้วมันจะมีใบเหลืองไว้แจก ยังครับยังยังครับยัง มีใบเหลืองไปเลย เขายังมีสายต้น
ไม่มีไม่งั้นโยนมาให้คนดูหมดอยู่แล้ว
ต้นต้น
ต้นขึ้นทางซ้ายครับ ฉลับอีกทีแล้วไปได้ครับตอนนี้ดูครับบาสรอเพื่อนครับตั้งกันใหม่ เปิดยาวขึ้นมาทางขวาครับ แม่มิกจังหวะสุดท้ายต้องยอมโหม่งทิ้งครับ
เมื่อกี้มันเปลี่ยนเสื้อเสื้อดำ
ฉลับมาจังหวะสองโอ้โหโยกลูกนี้ยาวขึ้นไปเองครับแม่จะไปเอาฟาวก็ไม่ได้ครับท็อป โอ้คิกขึ้นมาครับ
เสื้อตัวเป็นสีเขียว
ไออาร์มาเตะแทนครับ จีตั้งหัวโหม่งแล้วต้องซ้ำครับลูกนี้ เบิร์ดสองตามน้ำมาไม่ผ่านครับฉลับออกข้างไปได้ลูกทุ่งครับ
แหมอากาศค่อนข้างเย็นสบายเลยครับ กำลังเข้าสู่หน้าหนาวแล้วครับ ตอนนี้ภาคเหนือนี่ก็ต้องบอกว่าหนาวกันแล้วล่ะครับ ท็อป จับแต่มาตรงกลางครับหลุยหลุยเจาะไปตรงๆลูกนี้ครับไม่ผ่านนะแม่มิกยังล้มตัวสกัดทิ้งได้ครับ
โอ้แล้วเกี่ยวลงสวยครับแป๊ะอาแล้วข้างหน้ามีครับแป๊ะจะแหวกไปเองไม่ผ่านอาหมุนอีกทีนึง ถึงหรือเปล่าไม่ถึงก็ติดทางด้านจีแล้วจะสวยก็สร้างดีสอง วนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ หลุยมาเองเลยตรงกลางว่างครับไหลมาสวยบาส ชิปโอ้โห ลูกนี้ง่ายเกินครับ ที่ไปชิปหน้าหัวผู้สาประตูแบบนี้ไม่ยังไม่ได้นอนเลยครับผู้สาประตู โอ้โห ยากครับแบบนี้ ไปสวยครับแป๊ะโอ้โหหลุดมาทางซ้ายจะทำชิ่งกับเพื่อนไม่ได้อีก อ่าเป็นสร้างดีครับตักกลับมาได้ครับหนุ่ย สอง สองให้ทันลุโอ้โหบาสรวบมาสวยแต่จังหวะนี้จับบอลแล้วก็เล่นต่อไม่ได้แล้วครับไม่ต้องยอมเตะทิ้งเอาเป็นลูกทุ่มแทนครับ
โยกบอลเข้าไปด้านซ้ายเลยครับ โอ้โหแต่งแรกไม่ดีต้องจัดการอีกทีครับเบียร์เปิดบอลมาเอาครับแปะโอ้โหดูข้างหลังด้านสร้างดีแล้วดูแล้วโล่งๆเหมือนกันครับ
จังหวะทำเกมมีลอยกันขึ้นสูงไม่ได้เหมือนกันครับแม่นำแค่ประตูเดียวครับ
อย่างดีครับแม่ดักได้ครับเบิร์ดขึ้นเลยครับมาลูกนี้เอาครับตัดเกมได้ส่วนขึ้นเบิร์ดแต่ออกมาด้านซ้ายแปะโอ้โห super save จริงๆครับแม่นเหนียวจริงๆครับ
จะขอเปลี่ยนตัวข้างสนามครับผู้ตัดสินครับ จะเปลี่ยนเอาทางด้านอาร์มออกครับสำหรับอีสามหนึ่งสิบสี่ครับเอาขวดลงมาครับ
มาแต่ชื่อพอขวดไม่ต้องพ่วงไปนะครับ เอาตัดเกมขึ้นมาเอ้าโอ้โหแล้วเปิดไม่ดีครับเบียร์ยังได้จะลุยไม่ผ่านครับลูกนี้ บาสยิงยังติดเซฟครับโอ้โหเหนียวจริงๆครับ นี่รุ่นประหยัดเลยครับแม่ super save ครับ
เสียไปแค่หนึ่งประตูเท่านั้นครับอ่านอกเหนือจากที่เสียประตูไปก็ยังถือว่าไม่มีข้อผิดพลาดเลยครับผู้รักษาประตูของอีสามเป็นสิบสี่
ถือว่าลูกที่โดนยิงเนี่ยมันมันเต็มข้อจริงนะนั่นบาสยิงนะครับ พุ่งทางกลางโดยให้มา ทางด้านซ้ายต่อเข้าซ้ายยิงลูกนี้ก็เข้าข้างตะข่ายครับ ให้ครับเป็นลูกเตะมุมครับทางด้านซ้ายครับ สองแตะโหลดมา ต้องแต่งทีครับจีไหลขึ้นไปเลยครับให้หนุ่ย หลองทำชิ่งแม่จะทำชิ่งหนึ่งสองกับเพื่อนนะลูกนี้ไม่ผ่านนะครับอ้าว ให้มาไม่ดีเหมือนกันครับปั๊มลูกนี้ยังเอาชนะได้โอ้โหแล้วนะเบิร์ดเปิดปุ่มเข้าไปครับลูกนี้จังหวะปั๊มมาอันตรายนะครับ
โอ้นี่ถ้าไม่ฟาวจังหวะนี้แล้วถ้าหลุดไปได้ในสองคนรวดเลยครับ แล้วจะขอเปลี่ยนตัวอีกคนหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเอามายืนจะเปลี่ยนใครออกครับ
เล่นก่อนเลยครับจังหวะนี้เล่นก่อนเลยครับ
เอาเล่นก่อนนะครับ
เอาแล้วฟรีคิกแป๊ะมาขอยิงเองแล้วโอ้โหดูยิงครับ นี่ยิงตั้งแต่แดนตัวเองโอ้โหลูกบอลพุ่งไปจรวดเลยครับ
โอ้ใจคอแกลูกนี้โอ้โหเอาสุดจริงๆครับ
โอ้แล้วเปลี่ยนเอาทางด้านจอยกลับลงไปครับ
ส่งมายังโดนโหม่งสกัดทิ้งได้ครับ
ก่อนเลยนะเป็นลูกทุ่มแล้วสำหรับอีสานเป็นสี่มิกมาทุ่มเองเลยครับ
โอ้โหแล้วไม่รู้จะทุ่มให้ใครอะทุ่มยัดไปตรงกลางแต่หลบได้เข้าขวาไปเองอีกทีหนึ่งแล้วยิงติดบล็อกครับ ยังครองบอลอยู่ครับไหลขึ้นมาจอยเข้าขวาลองยิงติดบล็อกครับ มิกดันขึ้นไปอ้าวถึงด้วยครับแปะโอ้โห แลบอยู่ตรงนั้นแหละครับ ไม่ทันนะครับทีนี้หนุ่ยนี่เข้ามาไวครับฟาวครับเอาแล้วเล่นเร็วเลยได้ครับทางด้านสร้างดีขึ้นมาบาสให้ขนานเส้นขึ้นไปเลยตองแตะเข้าซ้าย ไปอีกทีหนึ่งสุริมเส้นตบบางกลางโอ้โหเลยไปหมดเลยครับ
โอ้โหดูครับจังหวะมันจะครู่ลุยเนี่ยลุยดีแล้วครับต่องครับแต่ว่าจังหวะเปิดกลับมาครับไม่มีใครเลยครับย้อนหลังไปหมด
เอาชนะไม่ได้ครับเบียร์แหวกขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วลองยิงลูกนี้ก็ฉลับครับได้เป็นลูกเตะมุมแล้วครับ
ใช่ครับโอ้แล้วสองเจ็บหรือเปล่าแล้วเดินขยโยกขยเยกแล้ว ก็สตาฟโค้ชดูเองดูแล้วนะครับถ้าเล่นไหวก็ เล่นต่อแต่ถ้าไม่ไหวก็อาจจะต้องพิจารณาการเปลี่ยนตัวครับมันจะเล่นไหวครับ โอ้โหดูกายิงเลยครับแม่ไปใจคอแกแล้วดูต่อนี่เหมือนไม่ไหวไม่ไหวนี่มาวิ่งอีกแล้วแล้วดูเสียบอลมิกโอ้โหต้องปัดครับ
โอ้ โอ้เพื่อนนี่ถึงก็โวยเลยครับ <laughs> นี่ถ้ายิงเข้านี่ก็เท่อยู่แล้วครับพอยิงไม่เข้านี่รับเลยครับ รับคำชมจากเพื่อนๆไปเลยครับ
เสาแรกไม่ผ่านแล้วสวนกลับก็สร้างดีเอาแล้วสองครับมาอีกแล้วเราให้ลูกนี้โอ้โหแบบตัวเอ้าไม่อ่านออกแต่ว่ากองหลังดันไปเล่นครับ โอ้โหดูครับ เป็นโกลคิกครับแม่ โอ้ต๋องก็เดินเข้าไปขอโทษเพื่อนเพราะว่าจังหวะที่เตะทิ้งเนี่ยกลายเป็นว่าเนี่ยต๋องก็เข้าช้าไปครับ
ใช่ครับ
เราจะขอเปลี่ยนตัวอีกแล้วครับ อี สาม สี่ น่าจะถอดมิกเนี่ยออกครับ เอาตั้มมายืนเซนเตอร์ครับตอนนี้ครับสำหรับ อี สาม สี่
โอ้โหเราให้คืนมาลูกนี้อันตรายครับเบิร์ดโป่งได้ครับสองตวัดมาเลยครับหนุ่ย หนุ่ยล็อก มองหาเพื่อนแล้วครับขวางไปให้ทองกลางท็อป ขวาเรียกบอลครับจิ จิโอ้โหเอาตัวรอดได้ครับจิไหลไปตรงกลางบัสลองยิงลูกนี้ยังติดเซฟครับ โอ้โหนี่เหนียวจริงๆครับ น้ำไม่ได้อาบครับเหนียว
แล้วยิ่งหน้าหนาวๆแบบนี้ก็อาบน้ำลำบากเลยครับ
โอ้สบายครับซักแห้งไปเลยครับฉีดน้ำหอมเดียวพอ <laughs> หน้านี้นี่ต้องบอกว่าค่าน้ำนี่ต้องบอกว่าประหยัดครับเอ้าโอ้โหเลี้ยงไปเองสะดุดเองเหรอครับ โอ้โหจังหวะนั้นสะดุดรักครับ
เออผีผลักหรือเปล่าตรงนั้น
โอ้โห มีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ครับเนี่ย โยนข้ามมาครับต่อ <laughs> ต่อนี่ดูอาการจะไม่เหมือนจะไม่ค่อยไหวเลยครับ
ไม่ค่อยสมบูรณ์ซะแล้วครับสอง แล้วผู้ตัดสินเนี่ยจังหวะนี้น่าจะให้ทุ่มใหม่ครับ
อีกทีครับแม่สู้กันใหม่อีกทีครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์เองนะครับ
โอ้โห แล้วจะทุ่มให้ใครครับจังหวะนี้ไม่มีเพื่อนเลยตรงนั้นครับ
เออกดดันได้ดีครับแม่ลูกแบบนี้แหละครับยิ่งทุ่มช้าฝั่งตรงข้ามก็กดดันแหละครับแต่จริงๆแล้วเกมก็ตามหลังอยู่แหละครับเนี่ยแต่ถามว่าถ่วงก็คงไม่ได้ตั้งใจถ่วงอยู่แล้วครับ เปิดยาวมาบาสเก็บลงแล้วเล่นต่อไม่ได้ครับ อีสำเพ็ง สิบสี่ครับแม่ต้องการลูกเดียวกลับสู่เกมนะครับกับเวลาเจ็ดนาทีครับยังมีนะครับ ล็อกไปเองให้ติดนะเบิร์ดครับลูกนี้แล้วตองโอ้โหเอาตัวรอดได้แต่ไม่ผ่านนะครับทีนี้สามต่อสองครับต้องเน้นครับอีสำเพ็งโยน ถึงครับโอ้โหจะถึงในด้านเท้าหนุ่ยแล้วครับ
โอ้ดักได้สวยเลยครับหนุ่ยแล้วให้ห่างเส้นมาสวยด้วยอ้าวท็อปตรงกลางมาที่บาสครับซ้ายดีเติมมาสองแนงแนงซ้ายชายโอ้โห จังหวะนี้ช้าไปครับสองครับ
แต่งตัวนานไปนิดนึงครับ บาสจะยกลูกนี้ไม่ผ่านนะยังได้ด้วยอะท็อปตามมาเก็บ เวียวโหและจังหวะนี้ให้ได้เปรียบอ้าวผู้ตัดสินย้อนกลับมาฟาวครับใบเหลืองน่าจะโดนนะเป็นทางด้านหนุ่ยแล้วครับ จังหวะนี้ตัดเข้าไปโดนขาเบียร์เต็มๆเจ็บเลยครับโบกไม้โบกมือไม่ไหวแล้วครับ
โอ้โหดูเพื่อนหน่อยครับแม่จังหวะนี้ อันตรายทีเดียวครับจังหวะเข้าช้ายครับ เจ็บเลยครับเบียร์
เจ็บละครับ เสียงในฟิล์มดังมาถึงนี่เลยครับ ไม่ได้สองออยแน่นอนนะลูกนี้น่าจะเจ็บจริงครับทางด้านเบียร์ ถือว่าผสมพยาบาลแล้วจะเล่นกันไหวหรือเปล่าจะต่อไหวหรือเปล่าด้วยล่ะครับถือว่าเป็นผู้เล่นสำคัญเลยครับในแนวรุกครับทางด้านเบียร์
ใช่ครับ แล้วตัวเปลี่ยนด้านข้างสนามก็ เอาทางด้านอาร์มลงไปแทนเลยครับตอนนี้สำหรับอีสามเอ็มสี่
แปะยิงเลยครับแม่ลูกนี้ยิงนะครับ
นี่แกจะยิงไกลแบบนี้อย่างเดียวเลยครับ
โอ้โห
ไปอีกทีหนึ่งไม่ผ่านครับนัมเบอร์เตะทิ้ง ยังได้เป็นลูกทุ่มครับอีสามเอ็มสี่ครับทางด้านขวาครับ แล้วดักมาสวยครับสร้างดีอาร์มาเบิร์ดซ้ายมีแต่ว่าโอ้โหเพื่อนให้มาแรงครับบาส
โอ้ หันไม่มองคอบานลูกนี้ไม่สปีดเข้าไปอีกนิดนึงครับ โยนยาวมาโอ้โหแล้วผู้สาวตูพุ่งออกมายังทุบออกมาได้ครับยังติดครับติดทางด้านขวดให้ ยังไม่ผ่านนะท็อปท็อปไอ้แย่งมาได้ครับเอาละท็อปดีดให้มาบาสแตะลงผู้สาวตู้ยิงโอ้โห แต่ลงแล้วด้วยครับเลยจะไม่พ้นมือครับ
โอ้โหนี่แกจะบินไปไหนครับมาวันนี้ โอ้นี่ถ้าไปดูคอนเสิร์ตพี่ตูนพี่ตูนชอบเลยครับแบบบินเก่งแบบนี้ครับ
โอ้โห นี่ต้องบอกว่าการสัญญามาดูก่อนนะว่าหมดสัญญาอีสำเพ็งเมื่อไหร่แล้วครับตอนนี้ยักษ์ใหญ่ เตรียมตัวจะทุ่มแล้วนะครับ โอ้ต้องล้างนักเตะคนนี้ให้ดีนะครับเนี่ยต้องบอกว่าผู้รักษาประตูนี้ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับ
นี่มันจะพูดสมิธเสียใจนะครับ
โอ้ ที่ต้องการเซ็นกันยาวๆนะครับเนี่ยเป็นห่วงครับว่าขาดผู้รักษาประตูคนนี้ไปเนี่ย อาจจะสั่นคลอนเลยแหละครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยผมจะบอกว่าไม่ไม่เสียประตูที่สองเนี่ย เนี่ยโดดเด่นเลยครับผู้รักษาประตู
สาดเข้าในมาแล้วยิงใส่ก้อยไปผ่านนี่ครับยังฉลับออกข้างครับก็ถือว่ายังนำแค่ประตูเดียวแม้ว่าโอกาสยิงจะมากมายก็ตามครับแต่น่าสร้างดี
ใช่ครับประมาทไม่ได้นะครับลูกเดียวกับเวลาที่เหลือโอ้โหแล้วดูแปะหลุดไปลูกนี้โอ้โหโดนเข้าจากทางด้านหลังครับ เอาแล้วครับ ดูว่าผู้ตัดสินจะเป็นยังไงครับเรียกเข้ามาเตือนแล้วครับ เออยังดีครับลูกนี้ไม่โดนใบเหลืองที่สองนะครับ
ใช่ครับเพราะว่ามีก่อนหน้านี้โดนใบเหลืองไปแล้วครับตุ่ยครับ โอ้โหคราวนี้น่าจะโดนเหลืองอ่อนๆไว้อีกเหลืองหนึ่งครับ
โอ
ถ้าชักใบเหลืองขึ้นมานี่จะเป็นเหลืองแดงทันทีครับ
้ ใช่ครับ แต่เหลืองแดงขึ้นมาแล้วทีนี้เราโหกับผู้เล่นหกคนที่เหลือเนี่ยต้องช่วยกันเต็มที่เลยนะครับ เอาครับยังเจ็ดต่อเจ็ดแล้วครับกับเวลาที่เหลือสองนาทีกว่าแปะขยับเข้ามายิงลูกนี้กดข้ามคานอีกแล้วครับ
โอ้โหนี่
ได้ครับเตะมุมครับ
ใช่ครับบอลไม่ฉลับครับจังหวะสุดท้ายได้เตะมุมครับของอีสามเอ็กสี่หกแปะนี่รับเหมาเลยครับโอ้นี่ เอาแล้วปัดทิ้งมาบาส เตะไม่โดนอีกกองหลังเอาแล้วให้บอลไปคนละทางกับท็อปครับ โอ้ดูครับจังหวะที่ไม่เข้าใจกันเองครับโอ้สร้างดี
อ๋อสองนาทีจากต่อจากนี้นี่ต้องบอกว่าสมาธิครับเนี่ยสิ่งสำคัญแล้วครับ ช่วงท้ายเกมครับเรี่ยวแรงเนี่ยต้องบอกว่าอ่อนล้ามาด้วยกันทั้งคู่แล้วครับ โดยเฉพาะทางด้านอีสำเพ็งไอ้โดยเฉพาะทางด้านสร้างดีเนี่ยแหละครับช่วงเวลาหลังเนี่ยไม่มีทางด้านเจ้าวิทย์เลยครับ
ใช่ครับ ถูกไก่ขึ้นมาแล้วตูลูกนี้ผู้สาวตูออกมารับสบายครับ สวนมาโอ้แป๊ะผมได้ด้วยครับจังหวะสอง บอลตกแล้วดูครับอีสามเป็นสี่บางแล้วจะมาเล่นต่อไม่ได้ครับโดนท็อปครับแย่งขโมยมาได้ บาสจะคืนท็อปอีกทีแล้วเปิดโอ้โหขายังไม่เกี่ยวไว้ได้แม่
โอ้ยไงล่ะครับ มือไม่มีเอาหางไว้ก่อนนะตวัดอีกทีแล้วลูกนี้
โอ้นี่ตัวนี้หลงเหลี่ยมไปแล้วเมื่อสักครู่ครับโอ้โหแต่ขายังอยู่ครับ
โอ้ โอ้ ตอนนี้ค่าตัวนี้พุ่งกระฉูดแล้ว เล่นแบบนี้ โห
ถูกยัดขึ้นมาแล้วโป่งเช็ดตรงนี้ฉลับจังหวะสองเตะทิ้งอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้สร้างดี
โอ้โหนี่น้องๆกวินเลยครับ
ใช่
โอ้โห
นี่ใส่เสื้อเมืองทองด้วย
โอ้ เห็นฟอร์มแบบนี้นี่น่าจับตาจริงครับ
เราไปได้สวยครับให้ผู้ได้เปรียบเลยครับผู้ตัดสินบาสไหลมาสองเติมสูงแล้วครับจังหวะนี้
เอา
ล็อกเข้าขวาไม่ยิงให้มาทางขวายิงบาสจับแรกไม่ดีครับบอลกระดอนเอ้านี่กระโดดไปเข้าทางอีสามเป็นสี่ครับ
อะไรล่ะครับแม่แบบนี้ก็เรียกว่าสบายแล้วครับ
โอ้โห ไอ้ยากแบบนี้รับมาแล้วถ้าลูกแบบนี้ไม่ไม่ใช่ของยากเลยครับ
โอ้ แม่
ตามตามบอลแล้วลูกนี้เตะอัดมาเอ้าโอ้โหแม่ผู้สามตัวรับกระชอกครับนอนทั้งหนึ่งทีครับ
โอ้ กระดกขึ้นมาลูกนี้ดุยได้ครับ กระดกให้ไปข้างหน้าอีกทีหนึ่ง แม่ก็เข้ามือผู้รักษาประตูสิครับแบบนี้ แล้วดูจังหวะเคลื่อนบอลขึ้นมา โหม่งตั้ง เอาเอาเป็นลูกทุ่มครับนะอีสำเพ็งอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วนะครับ
ใช่ครับทดสองนาทีครับครึ่งหลังครับ โอ้ยังพอมีเวลาครับอีกประมาณสองนาทีสุดท้ายครับ บาสลุยมาสวยทางซ้ายไปต่อครับบาส ล้อกลับมาเล่นมุมธงครับแล้วลูกนี้ขวาครับ นี่ครับ
มือกลางดันออกไปด้านไหนครับข้างสนามขอเปลี่ยนตัวครับทางด้านอีสำเพ็งครับช่วงท้ายครับทดเวลาบาดเจ็บครับต้องถอดเอาทางนั้น
ตั้มครับ
ตั้มครับตั้มครับเป็นตั้มครับออกครับคนที่ลงมาแทนเนี่ยคนที่ไปถึงพยาบาลเรียบร้อยแล้วครับเจ้าเบียร์ครับ
เอาแล้วครับนี่เอาตัวรับออกส่งตัวลุกนี่ชัดเจนครับจะเอาประตูตีเสมอให้ได้ครับอีสองเป็นสิบสี่ช่วงท้ายเกมครับ ไอ้มุมเล่นสั้นครับนี่เล่นกับเวลาชัดเจนครับ แล้วลูกนี้เป็นบอลทุ่มของอีสามเป็นสิบสี่ครับทุ่มเร็วเลยครับ เบียร์ลงมาใหม่แม่จังหวะนี้แย่ที่บอลครับเตะทิ้งเอาไป เอาตอนนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับลูกเดียวก็เสียสามคะแนนเหมือนกันครับอีสามเป็นสิบสี่
เราให้ลูกนี้ขาดครับหลุยจะแตะไม่ผ่านครับ ยังได้ครับอีสำเพ็งต้องเน้นนะครับขึ้นมาทางด้านขวดแตะเข้าทางเลยครับแม่ ตี ตี ตัดไปตรงกลางให้ครับบาส เอาผู้ตัดสินให้เล่นต่อเลยนะครับ ยกข้ามมาฝั่งซ้ายครับหนุ่ยแตะเข้าไปตรงกลางลูกนี้โอ้โหแล้วจะไปทิ้งตัวลงโอ้ผู้ตัดสินมองว่าลูกนี้ โอ้โหผู้ตัดสินก็ให้เล่นต่อแล้วนะครับ ต้องใจเย็นๆนะในช่วงท้ายแล้วอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับต้องสมาธิแล้วครับ ยังอยู่ทางด้านเจ้าบาสนะบาสแตะและจะยกบอลลูกนี้ไม่ผ่านนะครับ
โอ้โหดูว่าช่วงทดเจ็บนี่พลาดไม่ได้เหมือนกันครับสร้างดีครับ จังหวะนิดๆหน่อยๆต้องมีสมาธิครับ
ใช่ครับสมาธินี่สำคัญเลยครับ มีคนถามผมว่าสมาธิสำคัญต้องทำยังไงครับต้องเข้าวัดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับแม่โอ้โหแล้วดูมุมตัวเองก็ตองแต่ลบเข้าซ้ายยิงไม่เข้ากรอบครับแม่
โอ้โหตรงกลางมายืนโล่งๆครับ
โอ้บางทีก็คิดจะเอาชนะผู้รักษาประตูให้ได้ครับบางที
โอ้
แล้วก็เป่าหมดเวลาเรียบร้อยแล้วครับ
ลงทั้งสองทีมก่อนครับที่กลางสนามเลยครับทั้งสร้างดีแล้วก็ทั้งอีสำเร็จสิบสี่ครับโอ้โหวันนี้ผู้รักษาประตูของอีสำเพ็งสิบสี่โชว์ฟอร์มได้ต้องบอกว่าแหมเข้าตาหลายๆทีมเลยครับ
โอ้โหแบบนี้นี่สงสัยจะอยู่ทีมได้แค่ฤดูกาลนี้แหละครับ
ก็ยังไงต้องขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมก็เตือนจับไม้จับมือกันหน่อยครับก็ จบเกมไปที่เรียบร้อย